สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
พี่แรดครับผมวันนี้ชูปลาทองด้วยความภาคภูมิใจนะครับวันนี้ผมมาเยี่ยมพี่แรดกับพี่ชำนิอยู่
ค่ะ
ครับ
ที่ชุมพร
ชุมพร
ซึ่งพี่แรดเป็นเจ้าของสวนปาล์ม
ใช่
ปลูกกี่ไร่ครับ
โอ้ยเนี่ย
ประมาณ
ร้อยกว่าไร
อะไรนะ
ร้อยกว่าไร่
ร้อยกว่าไร่เลย
ร้อยก็ ร้อยสิบได้
ร้อยสิบไร่ ซึ่งรู้จักปลาทองจาก พี่ชำนิแน่นอนเลย
ที่จำใน
ครับ
พี่ชำนิ ยังไงเนี่ยมาแนะนำถึงบ้านเลยไหมครับ
มาแนะนำถึงบ้านครับ
ปลูกปาล์มล้วนๆเลย
ลูกปามล้วนเลยค่ะ
ปลูกมีมีปาล์มอายุเท่าไหร่บ้างครับร้อยกว่าไร่เนี่ย
อายุยี่สิบยี่สิบปีพลังลั่งพายุเอ รอยราย
โอ้ปลูกตั้งแต่หลังอายุพายุเก
ยี่สิบกว่าปี
ก็ยี่สิบกว่าปีแล้ว และที่เห็นข้างหลังเรานี่กี่ปีครับ
ห้าปี
ห้าปีแสดงว่ามีปาล์มหลายๆอายุไล่กันลงมา
ห้าปี ครับ
ค่ะ
ใช้ปลาทองมากี่ครั้งกี่รอบแล้ว
สี่รอบแล้วค่ะ
ใส่มาสี่รอบแล้ว
สี่รอบ
จ้า
พี่ชำนิมาแนะนำพี่แรดตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
ตั้งแต่ที่แล้ว
ครับ
จีบมาเรื่อย
ครับ
แต่นี่ถือว่าเพิ่งเพิ่ง
ซื้อแต่ปีที่แล้วเลย
ก็คือเอาปลาทองชนิดเม็ดเนี่ยนะ
ครับ
มาใส่ปาล์ม
ค่ะ
ใส่ได้สี่รอบ
ค่ะ
ห่างกันนานแค่ไหนครับ
ประมาณ หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
ค่ะ
เดือนละครั้ง แล้ว
ใช่เดือนละครั้ง
ครั้งแรกนี่พี่ชำนิให้ให้คำแนะนำเรียกว่ายังไงมั่ง
ก็ ให้ให้ใส่เนี่ย
ให้ใส่ไง
ให้ใส่สามเดือนครั้งแต่พี่เขาใส่เดือนละครั้งเลย
อ๋อ เพราะพี่เห็นพี่แรกบอกว่าผลปาล์มเนี่ยมันออกตลอด
ครับ
ก็ตลอด
เอาความแตกต่างชัดๆเลย แตกต่างกันยังไงก่อนก่อนใช้ปลาทองได้ผลผลิตยังไงครับ
หมด
เก็บ
ได้ได้แปดร้อยโลเก้าร้อยโล
เฉพาะแปลงนี้
ต่อต่อต่อหนึ่งรอบเนี่ยนะ
เฉพาะ ค่ะ
แล้วเก็บรอบหนึ่งเนี่ยกี่วันนานไหม
สิบห้าวันหรือสิบหกวัน
สิบห้าวันเก็บครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ต่อหนึ่งรอบเคยได้ประมาณแปดร้อยโล
แปดร้อยโลเก้าร้อยโล
เคยเกินนั้นไหม
โดยเกินครั้งหนึ่งร้อย
พัน
พันสองร้อยโลครั้งเดียว
เคยเกินแค่ครั้งเดียว
ค่ะ
ครับ
ถึงพันโลแค่ครั้งเดียวผมเอาสูงสุดอะเอาพันหนึ่งอะ
ค่ะ พันหนึ่ง
คราวนี้ตอนนี้หลังจาก
ได้
ใส่ปลาทองมาสี่
ได้สองพันสองร้อยโล
อีกที
สองพันสองร้อยโล
สองพันสองร้อยโลครับคุณผู้ชมครับ
ร้อย
นี่ใส่
ร้อยกับสี่ต้น
ใส่
หนึ่งร้อยกับสี่ต้น
ร้อยกับสี่ต้น
เฉพาะแปลงนี้
เฉพาะแปลงนี้นะ
ครับ
แปลงอื่นนี้ยังไม่ถามถึงนะ
ไม่รวมไม่รวมครับ
ยังไม่รวมนะ
ครับ
ใส่เดือนละครั้ง
เดือนละครั้งครั้งละหนึ่งโล
ต้นละหนึ่งโลโอ้นี่สูตรเด็ดไปเลยนะครับใครปลูกปาล์มอยู่ปลาทองเท่านั้นนะครับจาก
ค่ะ ค่ะค่ะ
หนึ่งพันโลนะผมให้มากสุดเลย แต่วันนี้เพิ่มเป็น สองพัน
สองสองร้อย
สองร้อยโล
ค่ะ
ขนลุก รู้สึกไงครับ
ครับผมใจดีใจมาก
ภาคภูมิใจเคยคิดไหมครับมันจะได้เยอะขนาดนี้ไอ้แปลงเนี้ยไอ้ต้นเนี่ย แปลงที่ร้อยกว่าต้นเนี่ย
คือ
เคยคิดไหมครับว่ามันจะมาถึงสองสองตันเนี่ย
เคยคิดมากันเลยแต่ว่า
เคยคิดเหมือนกันแต่ผมยังไม่เคยได้
ยังไม่เคยได้
เพิ่งมาได้เมื่อใส่ปลาทองนี่แหละ
เพราะเพราะทุกคนนี่คิดคิดเหมือนกันหมดเนาะอยากได้เยอะๆแต่วันนี้มันชัดเจน
ครับ โอ้เยอะได้เยอะๆครับ
แล้วไอ้อย่างที่เห็นข้างหลังแล้วเนี่ย ต้นนี้มันจะมีสักกี่ทลายครับเนี่ย
ต้นนี้นะครับประมาณสิบแปด
สิบแปดเมื่อกี้นับดูแล้ว ลูกใหญ่มาก
ครับ
ว่า
แล้วเมื่อกี้บอกสังเกตว่ามันมันไม่มีหนามเลย
ไม่มีหนามแสดงว่าสมบูรณ์ลูกจะลูกมันลูกแววนะครับปาล์มถ้าสมบูรณ์เนี่ย
ไม่มี
อ่า
ลูกจะมันแล้วก็แววและลูกใหญ่
โอ้โห นี่เป็นทริคนิดนึง
ครับแล้วก็หนามเนี่ยจะไม่โผล่
ในเรื่อง แต่เชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยที่ปลูกปาล์มอยู่จะรู้เรื่องเหล่านี้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับแต่สำหรับคนที่เพิ่งปลูกนะครับหนามจะไม่มีนี่คือสมบูรณ์
ครับ สมบูรณ์
ลูกมัน
ครับ
แววใหญ่ อย่างนี้ทลายหนึ่งจะหนักสักเท่าไหร่ดีครับเนี่ย
ต้นนี้นะ
หลังจากที่หลังจากที่ใช้ปลาทองมาเนี่ยครับ
สี่สิบโลห้าสิบโลได้เนี้ย
ครับ
โอ้โหไม่ไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้า
ตัวเนี้ย
ครับ
ค่ะ
สิบโลนะต่อทลายเดียวเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ถือว่า สุดยอดเลย
เยี่ยม จ้ะ
โอ้โหวันนี้อยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมบ้างครับ ฝากอะไรถึงถึง เพื่อนเกษตรกรที่เขาปลูกปาล์มเหมือนพี่แรด
ว่าจ่ายปลาทองนั้นดีมาก
ดีมาก
ถ้ายังไม่เคยใช้ก็ให้ใช้ปลาทอง
นะ
จะได้ลดต้นทุน
ต้นทุนลดไหมเออ
เรา
ครับ ลดต้นทุนเยอะนะครับ
จากของเดิมนะปุ๋ยอะไรก็ก็ไม่รู้แหละนะทั้งเพราะว่าเซาทั้งปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมี
ค่ะ
แล้วคราวนี้เปลี่ยนมาใช้ปลาทองความแตกต่างคือ
ดีมาก
ดีมากแล้วก็ต้นทุน
หน่อยหน่อยหน่อยว่า
ต้นทุนเยอะลดลงมาเยอะ
น้อยกว่า ถึงครึ่งไหมครับถึงครึ่งไหม
ถึงถึงครึ่งอะ
โอ้โห ลดลงไปครึ่งหนึ่ง
ค่ะเมื่อก่อนใช้แต่กับปุ๋ยเคมีดินด้าน
แต่แต่ อ๋อดินด้าน
ดินแข็ง
ดินแข็ง
แต่ตอนนี้ดินเป็นไงครับ
เป็นคุย
ดินดำ
ดินดำแล้วก็ฟูมากเพราะเรา
ครับ
โคมา
เราเหยียบนี่ยุบเลยนะ
ค่ะ
ยุบเลย
เป็นอีกหนึ่งข้อมูลเปรียบเทียบครับคุณผู้ชมครับก็คือก่อนหน้านี้เพื่อใช้ปุ๋ยเคมี
ใช้ใช้ปุ๋ยเคมี
อ่าแล้วคราวนี้ใส่ยังไง
ใส่สามเดือน
สามเดือนครั้งหนึ่ง
สามเดือนครั้งหนึ่ง
ต้นหนึ่งกิโล
ห้าโล
โอ้สามเดือนครั้งปีหนึ่งใส่กี่รอบเนี่ย
สี่โล
สี่รอบ
ค่ะ
ต้นหนึ่งกิโลนะครับ
สิบสองโลสามสี่สิบสอง
สิบสองโล คือรวมทั้งปี
ค่ะสามปีต้นสิบสองโล
อ๋อ แต่ว่าใส่ครั้งละ
สามโล
สามโล
ห้าโลคนนี้
วันนี้เราลองเปลี่ยนสูตร
เป็นชูลงลง
เปลี่ยนสูตรคือใส่บ่อยหน่อยก็คือใส่ปลาทอง
ใส่ ใส่ปลาทอง
แต่ว่าใส่เดือนละ
เดือนละครั้ง
เดือนละครั้งครั้งละกิโล
หนึ่งหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล
เออ
แต่ว่าผลที่ได้นี่อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ
ดีมาก
ดีมากเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลย
เพิ่มขึ้นตาตัวเลย
จากแปดร้อยโลเป็นสองตันกว่า
ต้องตันซ่อง
โอ้โห อย่างนี้คุ้มไหมครับ
ผม
คือคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่า แล้วค่า แล้วเพราะเราต้องจ้างแรงงานใส่ปุ๋ยถูกไหมฮะแล้วมันคุ้มไหมครับ
ค่ะ ค่ะ คุม
เพราะเก็บแต่ละรอบนี่เป็นสองตันเลย
ส่งตามส่งตามช่อง
อ๋อเพราะว่า เป็นเรื่องง่ายๆเลยเพราะเขาออกออกผลผลิตตลอด
เอาพ่นผลิต
อ่าเพราะ
ตลอดแล้วไม่คัดพอเลยพอมดลูกก็มันก็จะอ้อดอตัวเมียมาทันทีเมื่อก่อนใช่เพราะเคมีมันจะเอาพ่นดอตัวผู้มา
อืม เพราะ
แต่เดี๋ยวนี้ผมมาใช้ป่าทองมันจะอ้อพ่นตัวเมียตามทยอยขึ้นมา
อ๋อก็ออกผลตัวเมียตามมาตลอดเลย
ตามมาตลอดเลยที่ชายมาเนี่ย
แต่ว่าของสูตรเดิมน่ะปุ๋ยเคมีสามเดือนครั้งเนี่ยไม่ได้มันเป็นตัวผู้
ค่ะ เป็นตัวผู้แต่ว่าตอนนี้มันก็เอาทุนๆหกสิบช่วยหน่อยหน่อยนึงต้นหนึ่งประมาณเราครึ่งโลได้
อ่ามีสูตรเด็ดนะครับเอามีสูตรผสมด้วย
ค่ะทุนๆหกสิบผสมต้นละครึ่งโล
ลองเอาไปใช้ได้นะครับคุณผู้ชมครับ งั้นผมอยากให้พี่ชำนิทิ้งท้ายกับท่านผู้ชมหน่อยครับ ในพื้นที่ชุมพร และภาคใต้ทั้งหมดเลยอะ ถ้าอยากได้ปลาทอง อยากได้ผลผลิตปาล์มอย่างนี้นะครับรวมถึงยางพาราด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปเยี่ยมในช่วงหน้านะครับตอนต่อไป
ครับ
ฝากเบอร์ไว้ดีกว่านะครับ
เบอร์โทร ก็ศูนย์แปดสองนะครับขอเบอร์พี่จำนี่ศูนย์แปดสองแปดหนึ่งห้าสองเก้าห้าห้า
อีกที่
ศูนย์แปดสองแปดหนึ่งห้าสองเก้าห้าห้า
โอ้โหเบอร์นี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับโทรมาทันทีครับพี่ชำนิ
ครับ ครับ
ไปดูแลถึงบ้านถึงสวน
ไปดูแลถึงบ้านถึงสวน
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากครับ
ครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยครับ
ลองเอาไปใช้จะมีความภูมิใจถ้าท่านใช้ปลาทองทุกท่านจะสุขใจ
ครับ ครับ
และสุขสบายกันทุกคน